สวัสดีครับเด็กๆน่ารักทุกคนวันนี้เรามาพบกับคุณครูบักกี้อีกแล้วนะครับวันนี้เรามาพบกับคุณครูแล้วโอ้โหหลังจากที่เราพบกับคุณครูในหลายๆคลิปเลยใช่ไหมโอ้โหเป็นไงได้ฝึกหลายๆอย่างเลยใช่ไหมเด็กๆวันนี้เด๋ยวคุณครูก็จะมีอีกหนึ่งกิจกรรมมาให้เด็กๆได้ฝึกเล่นกันกิจกรรมในวันนี้ก็ของคุณครูก็คือการกระโดดชิดแย่ากระโดดชิดแยกกเป็นแบบไหน่ะ เด็กๆสงสัยกันใช่ไหมครับแต่เดี๋ยวุณครูจะบอกว่าเราจะกระโดดแบบไหนก่อนที่เราจะไปทํากิจกรรมุคณครูบอกแล้วว่าเราต้องไปไหนก็ลูกอ่าไปวอร์มร่างกายก่อนเองเดี๋ยวเราไปวอร์มร่างกายกันก่อนนะครับอ่านะครับเด็กๆเ,เดี๋ยวเรามาวอร์มร่างกายกันก่อนนะครับอ่าในท่าแรกเดี๋ยวเราเริ่มไล่จากด้านบนลงไปด้านล่างนะครับเรามาดูที่หัวไหล่ก้านนะมือสองข้างเลยนะลูกนะจับไปที่หัวไหล่จากนั้นหมุนหัวไหล่เป็นวงกลมแบบนี้ หมุนหัวไหล่เป็นวงกลมหมุนไปนับ1นับ5 2 3 4 5เอาให้ได้5ครั้งเอาคราวนี้หมุนไปข้างหน้าแล้วต่อไปเด็กๆให้หมุนถอยกลับหลังนะหมุนไปข้างหลังนับ1 2 3 4 5อพอได้5ครั้งเสร็จแล้วจากนั้นมือทั้งสองข้างเรามาดูที่มือกันสะบัดข้อมือสะบัดข้อมือนี่เห็นไหมสะบัดขึ้นลงแบบนี้ นับเอาให้ได้10ครั้งนับ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10เอาล่ะคราวนี้ยืดแขนนี่าันี้มาวอร์มแขนบ้างยืดแขนออกมาข้างหน้าคราวนี้มือซ้ายมือซ้ายให้เด็กๆชี้วางบนวางบนแขนขวาแบบนี้เห็นไหมลูกจากนั้นพลิกมือขวาขึ้นดันมือเข้าหาตัวเองแบบนี้ให้ยืดแบบนี้เลยให้ตรงนี้ตึงๆเห็นไหมลูก อาค้างไว้นับ 1, 2, 3, หนึ่งสองสามจากนั้นเด็กๆยืดแขนออกมาเหมือนเดิมอ่ะคราวนี้เอามือขวาบางมือขวาวางบนมือซ้ายอ่ามือซ้ายพลิกขึ้นดันเข้าหาตัวเห็นไหมให้แขนตรงนี้ตึงๆนับหนึ่งสองสามอาคราวนี้ยืดแขนออกมาข้างหน้าเหมือนเดิมคราวนี้มือซ้ายจับไปที่คอด้านหลังเห็นไหมลูกจับไปที่คอด้านหลังนะมือขวาเอาจับที่ข้อศอกฝั่งนี้แล้วยืดหน้าอกไปข้างหน้าค้างไว้หนึ่งสอง สามโอ้เก่งมากเลยคราวนี้ยืดมาเหมือนเดิมเอามือด้านขวาจับที่คอบ้างเอามือด้านขวาจับที่คอมือซ้ายจับที่ข้อศอกฝั่งขวาแล้วยืดหนะ้าอกมาข้างหน้าค้างไว้นับหนึ่งสองสามโอเคแต่คราวนี้ไล่มาที่เอวบ้างมือสองข้างจับไว้ที่เอวด้านข้างแบบนี้กางขาออกเล็กน้อยจะโยกเอวไปทางซ้ายและทางขวาสลับกันแบบนี้ให้ได้สิบครั้งนะลูกนะพร้อมป้ายหนึ่งสองสาม 4, 5, 6, 7, 8, 9, หกเจาอ้าวคราวนี้เท้าสองข้างเลยเท้าสองข้างเลยยังอยู่เหมือนเดิมรานนี้ชูมือซ้ายขึ้นมาอ่ามือซ้ายของคุณครูอาจจะอยู่ข้างขวาของเด็กๆนะคราวนี้ชูมือซ้ายแล้วเอียงตัวไปทางขวายืดแบบนี้นี่ให้ตรงนี้ตึงๆยืดให้สุดเลยข้างไว้นับ 1, 2, 3เอาแค่3พอกลับมายืนในท่าตรงคราวนี้ชูมือขวาบ้าง อันนี้ยืดไปทางสายสลับกันนะยืดให้ตึงๆเลยให้ด้านข้างตึงๆนับ1 2 3สาแล้วกลับมายืนในท่าตรงเหมือนเดิมเอาละคราวนี้ตัวตรงเท้าชิดคราวนี้เรามายืดปลายเท้าบ้างเอามือประสานกันไว้แขนชิดหูแบบนี้ยืดแขนให้ตึงเลยปลายเท้ายืดให้สุดเลยขยงปลายเท้าขึ้นไปสูงๆปื๊บยกส้นเท้าขึ้นอ่าค้างเอาไว้ค้างไว้แบบนี้เห็นไหมลูกค้างไว้เอานับหนึ่งสพร้อมกันนับ1 สองสามแล้วกลับมายืนในท่าตรงแบบนี้อีกครั้งหนึ่งยืดขึ้นไปค้างไว้ยืดค้างไว้นับหนึ่งสองสามยืดให้สุดเลยนะขออีกครั้งหนึ่งยืดขึ้นยืดหนึ่งสองสามโอเคเอาคราวนี้กลับมายืนในท่าตรงามาอยู่ในท่าตรงคราวนี้เรามาวอร์มที่เข่าบ้างเอาคราวนี้เท้าชิดเหมือนเดิมมือสองข้างจับไปที่หัวเขาย่อเข่าลงเล็กน้อยเห็นไหมลูกคราวนี้หมุน เป็นวงกลมนะหมุนเข่าเป็นวงกลมหมุนไปทางด้านขวาก่อนหมุนไปนับหนึ่งสองสามเอาแค่สามครั้งก้อนนี้หมุนกลับไปด้านซ้ายเอาหมุนกลับไปนับหนึ่งสองสามแค่สามครั้งแค่นี้เองเห็นไหมลูกง่ายไหมง่ายเอาราวนี้ไปที่ปลายเท้าเราบ้างเอาราวนี้ปลายเท้าเด็กๆเ,เห็นหัวรองเท้าของเด็กอยู่ทางนี้นะเอาปลายเท้ากดลงไปที่พื้นแบบน,นี้ชึบนะแล้วหมุนข้อเท้า หมุนเป็นวงกลมหมุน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 ,มนแค่นี้เข้าใจไหมครับออาแค่3นับพร้อมกัน1 2 3หเห็นไหมลูกง่ายๆเลยเอาอีกข้างหนึ่งคราวนี้ด้านซ้ายบ้างหมุนเป็นวงกลมนับ1 2 3แค่นี้เองเห็นไหมลูกง่ายๆเอาคราวน,นี้เราจะมาวิ่งวอร์มอยู่กับที่วิ่งก็คือวิ่งอยู่กับที่นั่นแหละไม่ต้องไปในขยับไปข้างหน้าหรือถอยหลังให้อยู่ที่เดิมนะวิ่ง10บครั้งเวลาวิง่ง แว่งแขนด้วยยกเข่าสูงๆสิบครั้งเด็กๆพร้อมนะเรานำนับพร้อมกันนะสิบครั้งพร้อมกันไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนี่เห็นไหมลูกง่ายไหมง่ายง่ายเลยโอ้เห็นไหมง่ายมากเลยในการวอร์มนะลูกนะเพื่อให้กล้ามเนื้อของเราพร้อมเด็กๆพร้อมที่จะไปทำกิจกรรมหรือยังครับเอาถ้าพร้อมแล้วเราไปทำกิจกรรมกันเลยครับ อนนครับเด็กๆเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นกันเลยนะครับคุณครูบอกแล้วว่าวันนี้เราจะทําอะไรลูกกระโดดชิดแยกนั่นเองเด็กๆรู้จักคําว่าชิดหรือคําว่าแยกไหมลูกชิดแยกคืออะไรอ่ะก็คือการกระโดดชิดแยกของเท้าของเรานั่นเองนี่เท้าชิดกันเท้าต้องเป็นยังไงเท้าต้องมาคู่กันแบบนี้แสดงว่ามันชิดกันแต่ถ้าแยกกันเราเวลากระโดดเราก็ต้องกระโดดกลางอะไรออกมากลางขาวออกมานั่นเองดูจากตัวอย่างง่ายๆเดี๋ยวคุณครูจะยื่นกระโดดให้ดูเป็นตัวอย่างเวลากระโดดเรากกระโดดออกมาข้างไหนลูก ข้างหน้าคุณครูบอกแล้วว่าข้างหน้าของนเด็กคือทางไหนลูกข้างหน้าของนเด็กก็คือหนีคุณครูนั่นเองข้างหน้าของคุณครูก็คือเด็กๆ่นเองเดครูจะกระโดดไปหาเด็กๆนะกระโดดหนึ่งครั้งให้ชิดก่อนสลับกันนะครั้งที่หนึ่งชิดอ่าครั้งที่สองก็คืออะไรลูกแยกอ่าสลับกันชิดแยกชิดแยกแบบนี้เด๋ยครูจะกระโดดไปหาเด็กๆเด็กๆดูตัวอย่างครั้งหนึ่งนะดูครั้งที่หนึ่งนะอ้อมเวลากระโดดคุณครูสอนแล้วว่าย่ออะไรลงลูกย่อย่อเข่าลงอ่าเวลากระโดดไปข้างหน้า ก็แขวงแขนเล็กน้อยนะแล้วก็โดดครั้งแรกทําอะไรนะลกูกชิดใช่ไหมหนึ่งสองฮึบนี่ชิดแบบนี้เท้าต้องชิดกันแบบนี้เข้าใจไหมครับครั้งที่2อ่ะครั้งที่สอง่ะครั้งที่2เราก็ต้องแยกออกจากกันใช่ไหมอา้าวเตรียมตัวย่อเขา่าหนึ่งสองฮึบแยกก็กางขาออกมาแบบนี้เข้าใจไหมครับอา้าวเดี๋ยวดูตัวอย่างอีกครั้งหนึ่งแหนครูทําให้ดูคราวนี้กระโดด2ครั้งเลยแบบต่อเนื่องเลยนะชิดและแยกเลยนะลูกเตรียมตัวช่วยนับด้วยนะหนึ่งสองสามชิด แยกเห็นไหมทั้งหมดกี่ครั้ง2ครั้งคราวนี้คราวนี้ง่ายๆเลยคราวนี้เดี๋ยวเราจะสลับกันกระโดดชิดแยกชิดแยกชิดแยกสลับกันเลยเดี๋ยวเด็กๆด,ดูตัวอย่างจากรครูนะเด็กๆช่วยท่องตามด้วยท่องก็ได้ลูกเด็กๆจะได้จําได้และจะได้ปฏิบัติได้เตรียมตัว1 2 3ชิดแยกชิดแยกชิดแบบนี้เข้าใจไหมครับ อ้าวคราวนี้เดี๋ยวคุณครูจะให้ดูตัวอย่างง่ายๆคุณครูจะยืนด้านข้างแบบนี้ให้เด็กๆดูมุมข้างจะได้เด็กๆจะได้เห็นได้ชัดง่ายเวลากระโดดไปข้างหน้ามันต้องสลับกันเท้าชิดและก็แยกสลับกันเข้าใจไหมครับเท้าชิดเตรียมตัวพร้อมนะเด็กๆดูตัวอย่างจากคุณครูนะดเด็กๆอย่าเพิ่งทําตามดูก่อนพร้อมหนึ่งสองสามชิดแยกชิดแยกชิดแยกชิด นี่แค่นี้เองเห็นไหมลูกง่ายไหมง่ายใช่ไหมเอาเดี๋ยวลองดูอีกหนึ่งครั้งหนึ่งครูจะทาให้ดูเป็นตัวอย่างาเตรียมตัวนะเหมือนเดิมเลยชิดแยกสลับการเตรียมตัวชิดแยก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 ชิดแค่นี้เองเห็นไหมลูกง่ายไหมโอ้โหง่ายมากเลยเห็นไหมครับเด็กๆเด็กๆบางคนน่ะอาจจะยังทําไม่ค่อยเก่งทําไม่ค่อยคล่องไม่เป็นไรนะลูกนะเราต้องเป็นยังไงลูก ฝึกบ่อยๆฮะคุณครูบอกแล้วว่าฝึกบ่อยๆใครฝึกบ่อยๆมันก็จะปฏิบัติได้นั่นเองอาล่ะเด็กๆเดี๋ยวเด็กๆไปลองฝึกดูนะครับเด็กๆอย่าลืมนะฝึกให้เก่งเลยให้เกิดความชํานาญเลยนะโอเคเป็นยังไงบ้างครับเด็กๆดีเราไ,ได้ไปกระโดดชิดแยกกันมาแล้วโอ้โหเป็นยังไงใครทําได้บ้างแบบคุยมมยกกือหน้อย โอ้โหเยี่ยมมากเลยเตกมือให้เลยนะใครที่ทําได้คนนั้นจะเก่งมากเลยนะแต่มีบางคนที่ยังทําไม่ค่อยเก่งยังไม่ค่อยคล่องไม่ค่อยได้ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวเราต้องไปรูบอกอลไว่าเราต้องฝึกฝึกบ่อยๆนั่นเองเด็กๆก็จะได้ทําได้อ่าเด็กๆสามารถฝึกกระโดดอยู่ที่บ้านก็ได้นะอ่าไม่จำเป็นต้องใช้ตารางก็ได้ฝึกไป้างหน้าเลยแหละกระโดดชิดแยกชิดแยกสลับกันเห็นไหมอ่าถ้าใครทําได้บ่อยๆใครทําได้แล้วก็ พยายามกระโดดให้เร็วขึ้นให้มีความคล่องตัวมากขึ้นอเด็กๆก็จะเป็นเด็กที่เก่งมากเลยเเราก็จะทำได้เกมนี้เด็กๆรู้ไหมว่าเราฝึกเพื่ออะไรลูกเพื่อฝึกกล้ามเนื้ออะไรกล้ามเนื้อขาของเราที่ง่ายกล้ามเนื้อบรใจญ่ของเราให้แข็งแรงแล้วเวลากระโดดเด็กๆต้องมีการอะไรด้วยการทรงตัวไงเพื่ออะไร การทรงตัวครูย้ำสำคัญเลยว่าเพื่อไม่ให้เด็กๆไปง่ายไม่ให้เด็กๆล้มไงเวลาเด็กๆกระโดดก็จะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุง่ายเด็กๆต้องมีการทรงตัวที่ดีด้วยนะต้องไปฝึกนะครับเข้าใจไหมครับอ้าวแล้วอย่าลืมนะเด็กๆได้ไปฝึกแล้วอย่าลืมให้ผู้ปกครองถ่ายคลิปวิดีโอแล้วส่งกลับมาให้คุณครูดูด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วเดี๋ยวเราไปพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบาย